เปิดมือที่ 3 อั้มพัชราภาไฮโซพกชี้เป้าแท้จริงเป็นดาราดัง ดาราสาวเดินจับมือแฟนนางเอกดังแห่โยงปมอั้มพกแฟนๆย้อนโพสต์บอกกับเพื่อนร้อนฉ่าอีกโพสต์ตรงกับแสดงความเห็นของอั้มที่คุยกับเพื่อนไปอีกดาราสาวเดินจับมือแฟนนางเอกดังแห่โยงปมอั้มไฮโซพกแฟนๆย้อนความเห็นนางเอกซุปตาคุยกับเพื่อนช่วงปีใหม่กลายเป็นประเด็นร้อนแรงหนักแล้วตอนนี้กับเรื่องราวความสัมพันธ์ของนางเอกซุปตาอั้มพัชราภาและไฮโซพกประธานวงหวานใจความรักสั่นคลอนหรือเปล่าจนเกิดกระแสลือกันสะพัดว่ารักล่มรับปีใหม่หรือเปล่านอกจากไร้ภาพหวานด้วยกันช่วงปีใหม่ออกมาให้เห็นในคลิปของเอสุภาชัยผู้จัดการส่วนตัวเพื่อนซีที่อ้ำรีบมาร่วมวงรับประทานอาหารกันกับเพื่อนโดยเจ้าตัวออกปากเอกรีบบึ่งมาเลยเพราะรู้ว่าเพื่อนๆต้องเมาเรื่องราวของอ้ำแน่เพราะเรื่องของอ้ำมันใหญ่มากหรือการที่เอสุภาชัยเปิดเพลงวาดไว้ของโบกี้ไลออนแล้วอ้ำก็ร่วมร้องเพลงด้วยโดยย้ำท่อนที่บอกว่าพี่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้อ้ำก็ย้ำเน้นเสียงแปลเนื้อไปอีกด้วยว่าพี่กระเทยสอนแล้วแต่ไม่จำล่าสุดไฮโซพกออกมาเคลื่อนไหวหลังมีการโยงไปถึงเรื่องมือที่3ว่าเจ้าตัวขออยู่คนเดียวกับครอบครัวและสุนัขก่อนไปกันใหญ่แล้วงงเบอร์10แต่เมื่อมีเหล่าแฟนๆย้อนไปดูความเห็นภาพที่อ้ำโพสต์ภาพกับเอสุภาชัยและเพื่อนๆซึ่งสาวอ้ำได้มีการตอบกลับความเห็นของเพื่อนคนหนึ่งด้วยว่าจับมือเท่ากับเพื่อนนะคะท่องไว้ก่อนล่าสุดนักข่าวบันเทิงตัวจี๊ดเต่าทีวีภูออกมาโพสต์คำใบ้ข้อความว่าน้องเขากลัวหลงดาราสาวเดินจับมือแฟนหนุ่มนางเอกดังตาดีเขาไปถามคำตอบคือหนูกลัวหลงค่ะทำหลายคนโยงไปถึงประเด็นนางเอกซุปตากับหวานใจคงต้องรอทั้งคู่ออกมาชี้แจงความสัมพันธ์ครั้งนี้ความจริงเป็นอย่างไรกันต่อไปและล่าสุดมานี้ไฮโซพกโพสต์ขออยู่คนเดียวหลังมีข่าวเลิกอั้มพัชราภาเพราะมือที่3หลังจากข่าวร้อนนี้ทำเอาไฮโซพกประธานวงพรประภาทนไม่ไหวรีบแคปภาพดังกล่าวที่มีการพาดหัวเรื่องมือที่3ลงอินสตาแกรมสตอรี่ส่วนตัวเขียนข้อความว่าใจเย็นครับพี่ๆผมขออยู่คนเดียวกับครอบครัวกับคินตะก่อนครับไปกันใหญ่ละงงเบอร์10